ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องครับ พาพี่น้องบุกป่าครับพี่น้อง หาแนวทางครับฝากตัวพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มาลำบากครับพี่น้องมื้อนี้ครับก็หลายช่องครับ ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องนำพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านอาจารย์ตรงเตงครับพี่น้อง สายแม่นเลขครับสายแม่นตัวสาย สายแม่นหวยครับพี่น้อง ฝันจะแม่น เลขสูตรจะแม่น งวดนี้นำพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านซองห้องหอเป็นครับพี่น้อง มาหอดมาหอดว่าถึงแล้วครับทั้งช่องก็ได้อาจารย์แหล่พารวย ผู้ใดเข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง มาครับสินำพาทุกท่านไปพบพ้อกับอาจารย์ตรงเตงครับพี่น้อง เลขสูตรกระแม่น เลขฝันกระแม่น นำผ้านำอาจารย์แหล่พารวยมาครับพี่น้องครับ สวัสดี
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ับ
ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ตรงเตงเนาะค่ะ พี่น้อง
วันนี้ได้มาหาอาจารย์ตรงเตงถึงบ้านนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่เคยเข้ามาจักเสียพี่น้อง
โอ้ยบ้านคืออยู่ไกลแท้ค่ะ
โอ้ย
มา
เข้ามาก็ลำบากเนาะค่ะ
มันบ้านมันเป็นนา
โอ
อืม
ทุ่งนาอยู่นา
้
กันมันนอนนา
ค่ะ นอนอยู่นี่เลย
นอนอยู่นี่เลย
ขนาดขี่โฟร์วินก็มายังหัวอยู่หัวค้อนพี่น้อง
<laughs> ในพวกวินจอดอยู่ข้างหลัง
น่าสงสารติ
บ่มันยามพุ่นแหมยามดำนาพอดีเลย
ค่ะ อ
ลุย
อืม
ืม
มาบัดนี้
ค่ะ
ต้องมายามนั้น
อืม
อืม
จังสิจังสิลำบากกว่านี้
อืมเขาสิขี่เรือเข้ามาได้
<laughs>
โอ้ น้ำท่วมบ่ค่ะ
น้ำท่วม
บ่แม่นสิ
อื
บ่แม่นสิสำบายกว่านี้เด้
ม หนักกว่าเก่า
สิลำบากกว่านี้
<chuckles>
โอ้ยเขามาลำบากแห้ง
ผมเคยเดินเข้ามาเนาะ <laughs>
อืม
เขามานี่บ่แม่นสองสามโลได้
โอ้
ประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
ประมาณนั่นแหละครับสามโลกว่าๆอยู่ดอกถ้าแม่นย่างนี่เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย
ชัวมาย่าม
โหยเดิน
ค่ะ
หน้า
จนผอมเนาะ
อืม
มาย่ามหน้าสิบ่ได้ลอยดิคือเป็ดหน่อยบ่เฮา
ครับ
คือมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวเนาะค่ะสิบบ้านซ่าหาบ้านลือยินข่าวว่า ลูกสาวอาจารย์ตรงเตงชื่อน้องปอยได้เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกเลขแนวทาง อาจารย์ตรงเตง
อืม
กับแฟนเนาะ
ครับ
ครับ
กับคุณแม่เพิ่นถือทุกงวดนี้เป็นเรื่องจริงบ่ค่ะ
ถูกทุกงวด เรื่องจริงครับถูกทุกงวด
โอ้ยค่ะ
การขอเสียงหน่อยครับผม
อาจารย์บ่เว้าให้ฟังเนาะค่ะอัน
เอาก็
ผมว่าหลุมเลยติ
ก็เว้าอยู่
เพิ่มวอลลุ่มหน่อย
โอ
เออ เว้าเว้าให้ฟังอยู่
้
ครับผม
มื้อนี้นำฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
ค่ะ เห็นเพิ่นซากันมาหลายทิศหลายทางแล้วก็เลย
อืม อืม
บุกฮอดบ้านเลยค่ะมื้อนี้เพื่อจะมาพูดคุย สอบถามน้องปอยคันที่ม่านถามนี่เพิ่นสิบอกบ่ค่ะ
บอกอยู่ครับ
เพิ่นก็บอกคือเก่า
บอกคือเก่า
อืม
ค่ะ อื ม
จะได้ขออนุญาตพ่อแล้วถ่าย
อืม
ค่ะ
น้องปอยเนาะ
ขออนุญาตคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นสิเป็นความฝันบ่ค่ะหรือจั่งใดเลขน้องปอยเนี่ย
ส่วนมากเป็นความฝันเอาครับ
อืม
แสดงว่าเด็กน้อยมีเส้นพี่น้อง
มีเซนส์แล้วฝันได้ ได้โลด
โอ้เพิ่นเป็นเด็กมีเซนส์
แสดง
อืม
แม่นครับแม่น
ฝันได้ตัวใดตัวนั้นโลด
เพราะว่า ถ้าได้บอกเลขถูกบอกไอ้นี่ถูกซุงวดนี่จะต้องมีเด็กน้อยมีเส้นแหละพี่น้อง
อืม อืม
บ่ธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
งวดนั้นบอกฮอดสามตัวแต่ซื้อบ่เป็น
นั่น
บอกสามตัวจริงแต่บอกมาสี่ตัว
เออ
อืม
ซื้อบ่เป็น
อืม
ซื้อบ่เป็นเลย
เออ เพราะแกจะบอกแค่สี่ตัว
ครับ
เรียงกัน แต่คันได้บ่ได้สามตัวคือตรงโลด
ครับ
อืม
สี่ตัวคือเข้าคือกัน
อืม
ตัดบ่เป็นซื้อบ่เป็น
ครับ
คือน้องบอกอยู่ตลอด
ครับ บอกอยู่ตลอด
แต่ว่าน้องนี่ให้โชคอยู่ตลอดแต่พ่อแม่นี่เอาเป็นแน่เอาบ่เป็นแน่
อืม บอกถือฮอดสามตัว
เป็น เราตีเอา
ครับ
ตีเอาว่าเอาสิ เอาสลับตัวใดตัวใดนะ
อื
ก็เลขในนั้นล่ะ
อ๋อ
ม
ก็ย้อนไทบ้านเขาซาแหล้วเนาะพอดีไป
อือฮึ
ค่ะ
จอดซื้อน้ำพี่น้องเขาล่ะซากันก็เลยได้
อืม
บุกป่าฝ่าดงมา
<chuckles>
ค่ะนำมาฮอดบ้าน
ครับ
ถามฮอด
อืม
คนอยู่ข้างเถียงนา
อืม
ว่าแม่นเราหลงป่าบ่ได้ว่าหั่นนี่
โอ้ย
โอ้ยจอดรถไว้นู่นเลยครับมาไม่ได้
ทางเขามาลำบากหลายอืม
ครับจังว่าหวยมันแม่นบ่มันแม่นถูกทางบ่เนาะพี่น้องเอ้ยซั่นดอก
ครับ
คือน้องเริ่มบอกเลขมาแต่อยู่จักขวบค่ะ
โอ้ บอก แต่ปีกายนี่ครับบอกมาแต่บ่ค่อย
อืม
อืม
ได้ซื้อ ผมบ่ซื้อจักเที่ย
ซุเที่ยก็บ่เคยบอก
ซื้อแหน่ อืม ลางเที่ยก็เคยบอก ก็บอกคือบอกแต่แม่เขานั่นล่ะ
บอกแต่แม่เขา
ครับ
เออ ไปซื้อเอา
อ๋อ
ซื้อเอาก็บ่ได้นั่นหลายหลายดอก บ่ได้ค่าพริกน้ำปลา
อืม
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 คือก็บ่ได้มีงบประมาณซื้อหลวงหลายเนาะ
อืมแม่น
ลอตเตอรี่เที่ยละใบ
สองใบไปซั่นแหล้วเนาะ
เออ อืม
ใบสองใบพอได้ดึงไว้เวลาลูกบอก
อืม
อืม
ค่ะ งวดนี้ เพิ่นได้เอ่ยปากบอกคุณพ่อจักเทื่อไปค่ะ
บอกแล้ว บอกแต่มื้อก่อนบ่
อ
บอกอืยู่
ม
บอกพ่อแล้ว
บอกแล้ว
อืม
บอก
พ่อก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้ว
หาไว้เรียบร้อยแล้ว
บอกแม่นำไปค่ะ
บ่ ไอ้ บอกแล้ว ของแม่บอกแล้ว
อืม
อืม
ตัวเดียวกันบ่ค่ะนี่
ตัวเดียวกันเลย
เพราะว่า
อืม
พ่อกับแม่เพิ่นอยู่นำกันนี่เนาะ
อืม
ค่ะ
บอกตัวเดียว
มื้อ
โอ้แสดงว่าเด็กน้อยเด็กน้อยผู้นี้มีเส้นพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ทีมงานจะสอบถามน้อง
อืม จะ จะได้ขออนุญาตไปสอบถามน้อง
ครับ
ค่ะ
เนาะ
อืม
คืออยากฟังสดๆจากปากน้องเนาะ
แม่น
ครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ แล้วบัดนี้น้องเพิ่นอยู่ปอใดล่ะค่ะตอนนี้
อยู่ ป. สองบ่
โอ้ อยู่ปสองค่ะ
ป. สอง
ขออนุญาตคุณพ่อ
ครับ
เพื่อจะ
อันเด็กน้อยมหัศจรรย์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้เด็กมีเส้นเนาะ
แม่นๆๆ
บอกเลขถูกดูพ่อบ่มีเงินซื้อหลายซื้อได้เทื่อละใบสองใบ
บ่มีเงินซื้อ
ครับ
<chuckles>
สันรวยแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าบ่ไปจอดซื้อน้ำมาหั้นเลยสิบ่รู้เรื่องพี่น้อง
ค่ะ
อืม
อืม
ขออนุญาตไปไปสอบถามน้องในเด้อพ่อเด้อค่
เอายังไงก็ขอขออนุญาตไปสอบถามนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ะค่ะ
เอาเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวไป
ขออนุญาตคุณ
ไป
สอบถาม
พ่อเด้
ซื้อน้ำแล้วมีคนเว้าสู่ฟังซั่นบ่
อ
แม่นครับ
เห็นบ่จาน
หงยินว่าอีหลาบอกอีพ่อเลขตัวใดของงวดนี่
ผมก็มักอยู่หกนี่ขั้นหกแปดขั้นหกแปดศูนย์มันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดห้าเก้า
นี่เก้าหก
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าอีหลาเอามาแต่ไสลูก
เดี๋ยวผมมักกองพี่แล้วเก้าเจ็ดสี่ตัวผมมัก
เพราะว่าอีหลาฝันแล้วก็เลขมันมา
เก้าแล่นไปสี่
อาจารย์อาจารย์
เก้า
ใส่เจ็ดนี่
เงียบเลยค่ะ
เก้าเจ็ดสี่
อิหยังก็ลูก
ค่ะ อีหลาฝันว่าจังไดก็ลูก
ฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์อีแม่ก็เลยตีว่าเจ็ดห้าเก้า
บ่จอบบ่ขี่บ่เปลี่ยน
เจ็ดห้าเก้าขี่มอเตอร์ไซค์บ่ลูก มอเตอร์ไซค์คันอีหลาขี่มาบ่หันบ่
แม่น
โอ้ในความฝันอีแม่บอกว่าเจ็ดห้าเก้า
แม่นแล้ววะ
โอ้เด็กมีเส้นเนาะค่ะ
<coughs> เล็กน้อยมีเส้นครับ
อีหลาอยู่ปอใดลูก
ป.สอง
โอ้อีหลาปสองคันถือกงวดนี้อยากได้หยังอีหลาอยากได้หยังเป็นพิเศษ
อืม
เริ่มใหม่หน่อย
ของฝากอยากได้หยังเป็นของฝากลูก
นี่หลายจะได้ยังลูก
ใส่ตะปูบ่ลูกล่ะ
คิด
ได้
กำลังคิดอยู่
ใส่ตะปูสีแดงมาฟ้อนรำเนาะเนาะ
อยากได้ชุดใหม่
อยากได้สูตรใหม่
ชุดใหม่ โอ
อ้
สุดสวยบ่ลูก
ื ม
สูตรอิหยังอีหล่ะ
เออเพิ่นอยากได้ชุดกระโปรงงามๆชุดสวย
สูตรงามๆบ่ลูก
ย้ำตัวเลขอีกแม่อีหละตัวใดก็ปูไปไหนมาบ่
ตัวใดก็ลูก
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าพี่น้องจำแม่นพร้อมเด้อพี่
เจ็ดห้าเก้า
อืม
น้อง
มาแท้บ่งวดนี้มาแท้บ่
มาแท้
ปาดงวดที่แล้วบอกอีพ่อถือกบ่งวดที่แล้ว
มีแต่อีแม่ถือ
มีแต่อีแม่ถือก
ไม่ได้แม่ถือก
พ่อบ่ซื้อ
อื
ฝากอีแม่เงียบ
ม
เด็กมีเส้นเพิ่น
ไว้ก่อนเดี๋ยวของอีแม่
เด็กหน่อยมีเส้นครับพี่
สิบอก
คิดไหม
น้อง
พ่อเพิ่นตลอดเนาะ
ครับ
มื้อนี้มีโอกาสมาถึงบ้านน้องน้องปอยบ่ค่ะอีหลาชื่อปอยบ่ลูก
ทุ่งนา
เอออีหลาชื่อปอยนะคะอยู่ปสองบ่ค่ะ
จ้า
อีหลาอั่นส่วนมากอีหลาได้เลขอีหลาสิฝันเอาบ่หรือหรือมีคนมาบอก
จะฝันเอา
โอ้
ฝันเอาแล้ววะ
อีหลาฝันแต่น้อยน่ะฝันแม่นเลยบ่ลูก
แม่น
อีแม่ซื้อบ่
แม่น
ปาดงวดนี้เข้าสามตัวคักๆบ่
คัก
ขัด
ตัวใดเกาะ
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
นั่น
โอ
จัดไป
พี่น้องชัดเจนครับ
้ครับ
ค่ะ จัดไปจานแหละ
มีเส้นฟัน
ครับเจ็ดห้าเก้านะครับเนาะ
เอาเจ็ดห้าเก้ามื้อนี้แม่โบสิลองซื้อนำเบิ่งเด้อลูกเด้อถ้าถูกแม่โบสิเอาชุดสวยๆมาให้เนาะยืนยันเจ็ดห้าเก้า
ชัดเจน
บ่บ่ทันฝันอีกเนาะลูกค่ะ น้องปอยค่ะเด็กมีเส้นเนาะค่ะ
บอกเสียงดังฟังชัดพร้อม
ครับ
ย้ำอีกรอบแน่ค่ะแห้งๆเลย
เจ็ดห้าเก้า
เนี่ยของแท้
ชัดเจนพี่น้อง
โอเค
เลย ขอบคุณน้อง
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่เป็นตัวเลขจากน้องปอยได้หน่อยมีเส้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหน้าแปลกนะครับหน้าหน้านะพี่น้องได้หน่อยมีเส้นบอกเลขพ่อแม่กับแม่ถือสูงว่าสูงหมดพี่น้องถือลอตเตอรี่จะละสองใบสามใบพ่อได้เลี้ยงครอบครัวไปสละครับพี่น้องแต่ว่าตัวเลขนะบอกพี่น้องเพิ่นบอกแม่นแม่นก็เลยได้นำผ้ามาหอดหมองหอดบอลโอ้ยไก่ปันใดพี่น้องก็ดีนำมาหอดพี่ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆครับพี่น้องวันนี้น้องปอยก็ให้มาแล้วครับเจ็ดห้าเก้าอันนี้เป็นเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี่เป็นเบอร์โทรของพอเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อของพอเพิ่น ก็ เล็กน้อยมีเส้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขก็เจ็ดห้าเก้า ปล่อยมาแล้วครับพี่น้อง หลังจากให้โชค พ่อกับแม่มานี่บ่แม่นหน่อยๆงวดพี่น้อง ฝาก สุขโชคมันหมานดำเราเรื่อยๆสุขุสุขคนครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ สุขโชคมันหมานดำลำเรื่อยๆปังๆครับสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ